สวัสดีค่ะ อาจารย์ได้อธิษฐานจิตเปิดดวงทำคลิป random เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่ถ้าคุณฟังแล้ว เรื่องราวในไพ่มันตรงกับดวงของคุณ ก็ถือว่าเป็นพลังงานของคุณ ก็ลองฟังดูเผื่อเป็น guideline ในการตัดสินใจหลายๆเรื่องในชีวิตได้นะคะ พลังงานจากไพ่นะคะบ่งบอกว่า ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณกับเขาได้จบความสัมพันธ์กันไป จริงๆแล้วนะตอนนี้เขารู้แล้วนะ ว่าเขาเป็นฝ่ายผิด ที่ผ่านมาเขาเอาแต่ใจตัวเอง อีโก้สูง เชื่อมั่น ถือมั่นกับตัวเองมากมาย แล้วทำให้เขาตัดสินใจผิดพลาดไป เขาอาจจะไปเจอใครบางคนที่แบบว่าเขาคิดว่าดี โน่นนี่นั่นมา support มาดูแลเขา แต่แล้วพอเขาหลงไหลในสิ่งที่คนนั้นยื่นเสนอปนเปื้อความหลงชั่ววูบทำให้เขากับคุณ ความรักต้องพังทลาย แต่แล้วพอเขาเลือกสิ่งใหม่ พออยู่ด้วยกันกับสิ่งใหม่ การคบหาดูใจกับสิ่งใหม่ๆ ที่ตอนแรกเขาคิดว่าดี พออยู่นานไป คนนั้นไม่ได้ support ดูแลที่แท้จริงเลย มันกลายเป็นตัวเขาต่างหากล่ะ ที่ต้องยอมทำตามใจคนคนนั้นทุกอย่าง มันต่างจากที่ตอนอยู่กับคุณ คุณเป็นฝ่ายตามใจเป็นฝ่าย support ดูแลเขาแบบทุกสิ่งทุกอย่างเลย คุณให้ความรัก ให้การดูแลทั้งเรื่องของหัวใจ เรื่องการเป็นอยู่อาหารการกินอะไรก็ว่าไปเรื่องการแต่งตัวโอ้โหคุณแทบจะแบบไม่เขาต้องทำอะไรเลยอะตรงนี้แหละมันทำให้เขาคิดได้ไงว่าเขาขาดคุณไม่ได้อะเขารู้แล้วว่าคุณอะคือรักแท้ คือสิ่งที่มีค่าที่สุดที่เขาอยากที่จะได้กลับมา เขาไม่อยากเสียคุณไป เขากำลังที่จะจัดการกับชีวิตของเขากับสิ่งที่เขาพัวพันให้มันจบสิ้นไป กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ จริงๆแล้วดวงคุณกับดวงเขายังไม่ขาดจากกันดีหรอก คุณยังมีความเป็นคู่ทั้งบุญและกรรมกันอยู่พอสมควรนะ แต่ถ้าเราจะทำให้คู่กรรมเนี่ยมันเป็นคู่บุญได้ ก็ต้องสองคน balance เหมือนไพ่ Temperance นั่นแหละ ที่คู่บุญคู่กรรมก็คือไพ่ Judgment กับสี่ดาบ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขารู้นะว่าเขานั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้ความรักมันมีปัญหา เขาจึงจะต้อง balance ตัวเขาเองเพื่อที่จะ ไปเติมความสุขให้กับคุณ เขาจะตัดสินใจเลือกคุณค่ะ ไพ่ Justice ไพ่ราชินีพระจันทร์ คุณเป็นคนสวย คนมีเสน่ห์ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็คุณหล่อ คุณเท่ คุณประทับใจเขาเสมอแหละ เพียงแต่ มันเป็นเรื่องของกรรมเก่าหรือมือที่สามเข้ามา แทรกทำลายความสัมพันธ์ เป็นเรื่องของการใช้กรรมกัน ถ้าคุณคิดได้แบบนี้ ก็ให้อภัยกัน เมื่อคุณให้อภัยเขา เขาจะกล้าที่จะ ขอโอกาส จากคุณค่ะ ตอนนี้เขาก็เหมือนกำลังวางแผนอยู่เหมือนกันแหละว่าจะทำยังไง ให้คุณน่ะให้อภัย ยกโทษให้เขา แต่ดูภาพรวมแล้วจากพลังงานไพ่ อาจารย์มองว่า คุณกับเขา ต้องได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่มีความสุขกันอีกครั้งได้ อย่างแน่นอน ถ้าคิดว่า เป็นดวงของคุณ ก็ รับไลค์แชร์ได้เลยนะคะเพื่อ ดวงคุณจะได้ดีขึ้นแบบเร็ววันสมหวังในความรักแบบรวดเร็ว ขอให้มีความสุขค่ะ เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ